สวัสดีครับเพื่อนๆกับผม Winya พาเที่ยวเนาะ คือเคยทำคลิป ประจำเลยเรื่องถนนหนทางเนี่ย เขื่อนอุบลรัตน์บ้าน Winya แท้ๆไม่ยังไม่รู้หมายเลขถนนเลยครับ ยังไม่รู้จริงๆว่า ทางหลวงเลขที่เท่าไหร่ไม่เคยรู้เลยครับทำคลิปมานานๆแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อเอาวันนี้ Winya จะพาไปเจาะลึก ดูว่าหมายเลขถนนคือหมายเลขอะไร นะครับ ได้ เอฟ ซี ได้จะรู้เหมือน Winya บ้างจะได้รู้ว่าถนนที่เข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยเป็นหมายเลขถนนทางหลวงชื่ออะไรครับไปดูกันนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ Winya อยู่หน้าปั๊มปตท อยู่ศูนย์ รถมิตซูบิชิ บ้านคำเกียนคูนนี่แหละนะครับนะ ดูจะซูมให้ดูว่าหมายเลขถนนคือหมายเลขถนนอะไรนี่ เพื่อนๆ หาย หาย หายห่วงแล้ว หายสงสัยแล้วครับ สองหนึ่งศูนย์เก้าครับเขื่อนอุบลรัตน์เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเข้าซ้ายมือนี่แหละ Winya อยู่ปั๊มปตท นะครับคำเกียนคูนนี่แหละทางแยกไฟแดงนี่แหละ นะครับเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละถ้าตรงไปนั่นบนอุดรหนองคายหมายเลขถนน เลขสอง H A H A H หนึ่งสองนั่นเองนะครับ อ่าวันนี้จะพาไปลุยถนน สองหนึ่งศูนย์เก้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับหมายเลขถนนเด้อทางหลวงเด้อนะครับ ไปไปติดตามดูซิ จะได้หายห่วงสักที นะ ครับ Winya ก็โง่โง่มาตั้งนานตั้งตั้งที่บ้านตัวเองนี่แหละนะครับทางเข้าบ้านตัวเองแท้ๆนี่แหละ ก็ไม่เคยรู้สักทีว่า เลขหมายเลขทางหลวงหมายเลขอะไรเนาะโอ้นะครับนี่นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ซ้ายมือนี่เด้อตรงไฟแดงนี่แหละนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยเด้อตรงไฟแดงนะครับเนาะ ส่วนนาจากออกจากขอนแก่นออกมา มุ่งหน้าไปทางอุดรก็เจอไฟแดงนี่แหละ เอฟ ซี ผู้ไม่เคยไม่เคยมาเนาะ ท่านที่เคย เที่ยวประจำมาประจำก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะครับผม นี่นะครับ ไฟแดงปุ๊บก็เห็นป้ายเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละครับเลี้ยวซ้ายเลยเด้อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายพับพับ แต่ระวังรถขวาหน่อยนะครับรถขวามือที่มาจากทางน้ำพองนั่นแหละ เลี้ยวปื๊ดปื๊ดไปเนี่ยคันเบลเลอร์เลยไหม ยาวเฟื้อยมาเนี่ยเห็นไหมนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยนะครับเด้อนะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยขึ้นมอหน่อยๆ นะครับ นี่นะครับ มุ่งหน้าไปนู่นแหละ เข้าเขื่อนอุบลรัตน์ หมายเลขถนนก็คือ สองหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ นู่นแหละ ไม่รู้ถนนหมายเลข สองหนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย Winya ไม่รู้ว่า ไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหน อำเภออะไร จังหวัดอะไร หรือจะตรงไปนู่นหรือเปล่า อำเภอโนนสังนู่นหรือเปล่า ไปสิ้นสุดอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์หรือว่าไปสิ้นสุดอยู่อำเภอโนนสังหรือหนองบัวลำพูนะ ไม่แน่ใจนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้า Winya มีโอกาสก็ จะพา เอฟ ซี ไปติดตามดูต่อไปนะครับ วันนี้ไปดูกับหมายเลขถนน สองหนึ่งศูนย์เก้า เข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ไปดูกันครับ โอ้ รถคันนี้บรรทุกหนักเลย ไม้ โอ้ แก่นแดงปื้ดเลย เข้าเขื่อนอุบลรัตน์เจมองเห็นภูเขานะครับ พอแถวบ้านแม่ยายจะมีภูเขาเยอะ พอสมควร ภูเขาใหญ่ๆ แล้วมีแหล่งท่องเที่ยวทางนั้นเลยนะ เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ภูเขาเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหินช้างสี ไม่ว่าจะเป็นภูเก้า ภูพานคำของอำเภอโนนสังไปโน่นน่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธบาท พระใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ โอ้หลายที่นะครับ หลายที่ แหล่งท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นั้นมากเลยทีเดียว รีสอร์ทก็เยอะที่พักก็แยะ มีทะเลน้ำจืดด้วยนะ บางแสนสอง มีหาด จอมเทียน หาด โนนทันนะครับ ทะเลน้ำจืดเที่ยวสบายๆ ถ้ามาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ชมบรรยากาศสวยๆ อาหารอร่อยอร่อยร้านอาหารเด็ดๆ กาแฟอร่อยก็เยอะนะครับ แถวเนี้ย แถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญ นะครับ พี่น้อง ทุกที่นะครับ ทั่วไทยนั่นแหละ Winya ในนามคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยตรงนะ ก็ขอเรียนเชิญ นะครับ ขอเรียนเชิญ ผู้ที่มองหาแหล่งท่องเที่ยวภาคอีสานนะครับ ก็คือเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผมเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ลองมาแวะชิมปลาอร่อย ชมภูเขาสวยๆไหว้พระองค์ใหญ่ๆนะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ ก็อยากจะ ฝากถึงเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามคลิป Winya ก็ลองมาเที่ยวดู ถ้ามาเที่ยวแล้ว หรืออยากจะมาเที่ยวบ้าน Winya ก็เรียนเชิญนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งร้อนให้ทานนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องแซ่บๆเนาะนี่ครับ ข้าวเหนียวแซ่บๆก็มีนะครับ ทำเองนะนานาข้าวนะครับข้าวเหนียวทำเอง นะครับ ก็ถ้าเกิด เอฟ ซี อยากจะมาเที่ยวบ้าน Winya ก็จะกินข้าวเหนียวสัก ปั้นร้อนๆก็เชิญได้นะครับเชิญได้นะครับ ครับหรือจะไปนั่งทานอาหารอยู่นู่น บนยอดเขาวิวสวยๆก็ได้ นะหรือว่าไปไม่ถูกก็ มาหา Winya ได้ Winya จะพาไปเที่ยวนะครับพาไปเที่ยวด้วยก็ได้นะครับ หรืออยากจะไปเที่ยวส่วนตัวมาค้างคืนแถวเขื่อนอุบลรัตน์สักคืนสองคืนก็ได้ที่พักที่นอน ก็เยอะแยะร้านอาหารสวยๆงามๆ ก็มากมาย กาแฟอะไรอร่อยก็ เยอะๆนะครับมีเยอะเลยทีเดียว นะครับ จริงๆในเขตอีสานบ้านเราเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนแบบ เป็นภูเขาสูงสวยงามมากมายหรอกนะครับก็พอเที่ยวได้ถ้าพูดถึง ถ้ามาเที่ยวแถวเขื่อนอุบลรัตน์แถวขอนแก่นแถวนี้นะครับก็พอเที่ยวได้อยู่ ถ้าพูดถึงพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาเนาะครับอยู่ย่านแถวอุดร หนองคายหนองบัวลำพูเมืองลมเมืองเลย ชัยภูมิ โคราชหรือบุรีรัมย์แล้วแต่ละครับทั่วประเทศไทยเฮานี่ล่ะ มาเที่ยวได้เลยนะครับอยากมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวได้เลยเนาะ ครับ ว่าเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบไหนบ้าง เที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ก็มี เที่ยวแบบ เชิงธรรมชาติ นะหรือจะมานั่งทานอาหารอร่อยอร่อยล่องแพ ไปกลางแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์อย่างเงี้ย นั่งบานาน่าโบ๊ท เป็นขบวนเป็นทีมก็ได้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว แต่ขอบอก เอฟ ซี ไว้ว่าถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ยังเป็นถนนสวนเลนอยู่นะครับถนนสองสองเลน ไปเลนมาเลนก็สวนเลนนั่นแหละนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ เนี่ยดูภาพเอานะครับมีรถเยอะมาก รถสายเขื่อนอุบลรัตน์นี่เยอะมากนะครับช่วงนี้เพราะว่าถนนเส้นนี้ สามารถทะลุไปเมืองหนองบัวลำพู นะครับ ไปเมืองเลย ได้ครับเส้นนี้สบายๆเลยนะครับ ไม่ใช่ทางตันนะครับทางเส้นนี้ยาวเลยทะลุไปได้ทุกที่ทุกทางเลยนะครับ ครับลองมาดูลองมาเที่ยวชมดูนะครับ ผมว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาก็คือ โครงการขยายถนนเป็นสี่เลนนั้น เริ่มแล้วนะครับ เริ่มทำแล้วนะครับ เริ่มขยายแล้วเป็นบางส่วนบางจุดนะครับ เป็นบางจุดบางส่วนนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดมีการก่อสร้างวันไหนลงมือทำวันไหน Winya ก็จะมาเกาะติด หรือนำคลิปไปให้ท่านชมดูนะครับ เผื่อท่านมาก็จะได้รู้ความไปความเป็นมา ความคืบหน้าของถนนเส้นนี้นะครับ เห็น เอฟ ซี หลายท่าน เอฟ ซี มาจากโน้นนะครับ มาจากทางใต้นะ มาจากทางใต้ก็เคยมาเที่ยว เขาเคยมานะ เขาบอกว่า เอ๊ะ ถนนนึกว่าเป็นสี่เลนแล้วเขาบอกนะ แต่ยังนะครับ ยังยังก็ไม่เป็นไรครับ ยังยังมีโครงการอยู่หรอกนะ เพราะว่าทางเขื่อนอุบลรัตน์นั้นมีโครงการปรับน้ำประปา อ่า เพื่อประชาชนกำลังก่อสร้างอยู่กำลังทำอยู่นะครับ โอ้นะขี่รถรถมามีวัวมีควายเยอะแยะเลยนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ คงมีการขยายถนนอีกไม่นานนะครับ ชมคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ชมคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นลักษณะแบบนี้ มีบางช่วง ก็ยังขรุขระอยู่ ชำรุดชำรุดทรุดโทรมอยู่ บางช่วงก็ดีเรี่ยมเลยนะครับนะฮะผมเคยไปอำเภอมันจาไปอำเภอโคกโพชัย โอ้ ขยายถนนสุดยอดมากเลยขยายถนนใหญ่มากนะครับ เป็นสี่เลนใหญ่มากๆเลยนะครับ วันนี้ Winya ได้มาเก็บภาพก็คือเดือนกรกฎานะครับ ปีหกห้านะครับ ที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะ อีกกี่เดือนเขาจะลงมือทำถนนอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะ Winya ก็จะมาติดตามให้ เอฟ ซี ได้รู้นะครับ แต่ภาพคงจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าฝนมันจะตกแล้ว พูดกันง่ายๆ คือมืดตื้อๆไปข้างหน้า Winya นี้นะครับ มืดตื้อๆเลยนะครับ ก็ธรรมดาครับ จะเป็นหน้าฝนเนาะ มันจะเข้าหน้าฝนฤดูฝนแล้ว ก็ไม่ว่ากันหรอก เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของเขาที่ต้องมีฝนตกนะครับ ฤดูกาลชาวไร่ชาวนาก็ได้ทำไร่ทำนากันนะครับ ฝนตกมาชาวนาดีใจนะครับ จะได้ทำไร่ทำนากันเนาะครับ แต่แม่ค้าแม่ขายอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตกมันก็จะลำบากในการค้าขายนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรนะครับ วันพฤหัสแล้ว วันพฤหัสแล้วนะครับ นี่นะครับถนน ตอนนี้เข้าเขตของอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เริ่มคลิปมาเป็นเขตอำเภอน้ำพองเขตอำเภอม่วงหวาน นะครับเขตอำเภอ เทศบาลม่วงหวานนะครับเมื่อกี้นะ เข้าเขต เทศบาลตำบลโคกสูงแล้วนะครับนี่เทศนาเทศบาลนะ เนี่ยเทศบาลโคกสูงนะครับ ถ้าใครติดตามคลิป Winya ก็ ถนน ช่วงโคกสูงนะทำนะครับ กำลังทำกันอุตลุดเลยนะครับ กำลังขยายถนนอุตลุดเลยเพราะว่า ถนน ทำเพื่อ ตรงนั้นเป็น เขาเรียกว่า เป็นแยกนะฮะอาจจะเป็นแยกไฟแดงต่อไปในอนาคตนะครับเห็นไหม ก็ค่อยๆระมัดระวังเห็นไหมไฟแวบๆเห็นไหมฮะช่วงนี้นะ นะครับน้องปอถ้าใครติดตามคลิป Winya ก็คงจะรู้นะครับ นี่แหละครับช่วงนี้แหละเขาทำถนนนะครับ นี่แหละนะครับนี่เห็นไหม เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเป็นกลางคืนนี่อันตรายมาก นี่เห็นไหม นะครับช่วงนี้นะครับ อันตรายเลยทีเดียวก็ยังไงระมัดระวังนะครับขับรถมานะ ความเร็วไม่ต้องมากนะครับเป็นทางโค้งด้วย นะครับทางโค้งด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นลูกรังถ้าฝนตกๆอาจจะลื่น ถลายลงคมลงคลองได้นะครับ ก็ ช่วยความระมัดระวังนิดนึง ตรงเทศบาลโคกสูงออกมาเนาะ ถ้าใครติดตามคลิป Winya คงจะรู้นะเพราะ Winya เคยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูแล้วว่า ตรงนี้ค่อนข้างจะอันตรายนะครับผม นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้จะเป็นที่กลับรถ นะครับ ก็คงจะไม่ได้กลับนะเขาไม่ให้กลับนะครับช่วงนี้นะ ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ เพราะงานขยายถนนเขาเริ่มทำแล้วนะครับเนี่ยตรงช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะรถวิ่งสวนทาง แต่ด้านบนนั้นเขาวิ่งสวนทางมาแต่ว่าเขาเทคอนกรีตแล้วช่วงนั้นนะครับก็ขอ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิป Winya ถ้าได้มีโอกาสได้มาก็ระวัดระวังนิดนึงนะครับนะ กลางวันไม่เท่าไหร่ถ้ากลางคืนมันจะมืดนะ มืดๆเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับทางไม่ค่อยสะดวกนะครับ ไงก็ขอ ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละนะครับ นี่นะครับเป็นบางจุดที่เขาทำถนนขยายถนนอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับพี่น้องต้อง ก็ระมัดระวังหน่อย Winya ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทราบปัญหา ที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่เห็นไหมแต่เราอย่ารีบขึ้นนะครับเพราะรถมันสวนทางมาอย่ารีบขึ้นนะครับ เราต้องออกมานิดหน่อยนะครับอ่ะมาตรงนี้ก็จะเป็นรถวิ่งสวนทาง นะครับวิ่งเลนใครเลนมันแล้วล่ะนะครับอ่ะฝนตกเล็กๆก็เปิด ไอ้ที่ปัดน้ำฝนหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ เห็นไหมไปโนนสังได้หนองบัวได้นะครับถนนเส้นนี้ ครับ อย่างที่เห็นนะครับถนนรูปร่างเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ สภาพถนนก็ สวนเลน บางจุดก็ยังมีอยู่บ้างจุดนี้เห็นไหมเสียเห็นไหมเนี่ยจุดนี้เลย นะครับ ร้านค้าแถวนี้ขึ้นอย่างดอกเห็ดเลยเพื่อนๆเห็นไหม ของขายเยอะแยะเลย นะครับ บริเวณเนี้ยมากเลยเห็นไหม ไม่เป็นจะแบบต้นมุมตะลี่อะไรอยู่ตรงเนี้ยไฟ ต้นมุมต้นไม้ต้นไม้ดอกไม้ สวยงามก็เยอะแยะเห็นไหมนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ Winya ก็อยากจะให้ เอฟ ซี เห็น บรรยากาศถนนหนทางนะครับ เข้าเขื่อนอุบลรัตน์ หมายเลขถนนนั้นรู้แล้วนะครับพี่น้อง <laughs> Winya ก็บอกว่าหมายเลขถนนเขื่อนอุบลรัตน์หมายเลขอะไร สองหนึ่งศูนย์เก้านะครับหมายเลขถนนสองหนึ่งศูนย์เก้านะหมายเลขทางหลวงสองหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับเนี่ยปะแปะปะแปะปะแปะเลย นะครับ Winya ต้องเปิด ที่ปัดน้ำฝนแล้วล่ะนะครับมันจะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ มาขับดูที่พอคอยเอ้ย นะครับ ต้องปัดน้ำฝนนะครับเพราะว่าฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะเนาะ ครับ ครับ รถใช้เยอะนะครับถนนเส้นนี้รถถนนเส้นนี้เพราะว่า เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยพูดบอกขอพูดตรงๆว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งที่ นักท่องเที่ยวชอบมากางเต็นท์ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งยิ่งสุดยอดเลยนะครับขออนุญาตปัดน้ำฝนนะครับขออนุญาต เปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับเพราะว่ามันลงเม็ดแล้วก็ภาพมันจะไม่ชัดเนาะ ครับอยากให้ เอฟ ซี เห็นภาพเหล่านี้ด้วยนะครับ นะครับ Winya ขอเปิดไฟสักหน่อยกันแล้วกัน นะ เนี่ยฝนลงเม็ดถี่เลยนะครับช่วงนี้นะ ฝนลงเม็ดถี่เลยแถวบ้าน Winya ฝนดีนะครับพี่น้อง ฝนตกดีนะตกแทบทุกวันนั่นแหละ แต่ตกไม่แรงเพื่อนตกค่อยๆนะคำว่าตกไม่แรงจริงๆสมัย Winya เป็นเด็กนี่ ถ้าฝนตกนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย สมัย Winya เป็นเด็กหน่อยคันตกตกอีหลีฝนสมัยตะกี้ ตกแห้งตกหล่นทงหล่นทาเลยนะ นะครับเพื่อนๆคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมัย Winya เป็นเด็กๆเนี่ยถ้าฝนตกนี่ตกจริงๆตกแรงมากแล้วก็ น้ำนี่ ท่วมทุ่งท่วมไร่ท่วมนาเลยนะนะสมัยเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้มันทำไมฝนถึงตกอย่างนี้ นะครับ ตก ค่อยๆนิดๆหน่อยๆก็หยุดเลิกไป เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับ อืม นี่ครับ Winya จะไม่ตัดคลิปนะให้ เอฟ ซี ดูเนาะถนนหนทาง ที่วิ่งมานี่ เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเนาะครับ ก็ปกติ ถนน เมื่อก่อนเนี่ยถนนเล็กๆนะครับเล็กกว่านี้นะเมื่อก่อนนะ Winya เขาบอกเลยสมัยก่อน Winya ปั่นจักรยานมาแถวนี้หมดหรอกห้วยยางโคกสูงเนี่ย Winya ปักปั่นจักรยานจากบ้าน Winya มานะครับปั่นจักรยานมาเพื่อมาเที่ยวงานบุญงาน อะไรอะเขามีหมอลมหมอลำไหมก่อนนี่นะ Winya ก็จะ ปั่นจักรยานทุยมานี่เลยนะ ปั่นมาเพื่อ มาชมหมอลำนะครับมาดูหมอลมหมอลำกันนะครับ Winya ก็สมัยก่อนนะเป็นหนุ่มวัยรุ่นมากับเพื่อนผมสองคนสามคน นะครับ ก็มาเพื่อมารับดูหมอลมหมอลำเนาะ พี่น้องสมัยตะกี้เขาที่ขี่จักรยานเนาะเนี่ยกะยางเนี่ย ยางเป็นกลุ่มนะครับนะครับ แสดงว่าฝนตกเขื่อนอุบลรัตน์เยอะแน่ๆเลยนี่ นะครับ นี่นะครับ ทางเข้าบ้าน Winya ก็จะอยู่ตรงขวามือข้างหน้านี่นะครับ เพราะ ส่วนมากถนนเส้นนี้มันจะเป็นเนินลับตาเยอะมากนะครับ ถ้า พี่น้องไม่เคยมาให้ขับรถ ระมัดระวังและดู ดูเส้นจราจรบ้างนะครับเพราะว่าอย่างทึบอย่างเงี้ย มันมีทางแยกหลายที่ทางแยกทางเข้าทางออกหลายที่นะ เนี่ยตรงข้างหน้าที่รถเลี้ยวเข้าไปนั่นคือทางเข้าบ้าน Winya นั่นเอง นะครับเนี่ย แล้วตรงนี้มีรถเข้ารถออกประจำนะครับไม่หมู่บ้านข้างในเยอะนี่ฮะที่รถเข้าไปเห็นไหม เนี่ยบ้าน Winya คือบ้านน้องผือนั่นแหละนี่ครับทางเข้าไปบ้าน Winya เองคือตรงนี้เลยนะครับ เส้นทึบมันมีตลอดห้ามแซงโดยเด็ดขาดนะครับห้ามแซงนะครับพี่น้อง บอกไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับรถเยอะเห็นไหม รถเขื่อนเยอะมากเลยเพื่อนเห็นไหมที่ออกมาเนี่ย วันนี้วัน พฤหัสพรุ่งนี้ศุกร์แล้วนะครับพรุ่งนี้ศุกร์ศุกร์นี่นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก พอมาค้างคืนวันเสาร์อาทิตย์นะครับมาเที่ยวมากินมาช็อปกัน มามาเที่ยวกัน นะครับ บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้ล่ะ นะครับ ผมว่า เอฟ ซี ก็ ประจำเนาะเคยมาประจำ ก็ เยอะนะเคยมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ ไอ้อ่าพี่น้องที่ไม่เคยมาก็เยอะนะครับ ไม่เคยมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็ตามคลิป Winya ดูนะครับ เห็นไหม พอมาถึงจุดนี้ก็จะเห็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะครับ มีแหล่งอาหาร นี่อยู่ขวามือ Winya เห็นไหม จะมีบ้างอะไรบ้างหนึ่งชาบูนะร้านชาบู นี่นะครับ แล้วก็มูนันซ่านะครับ มีหลายหลายเที่ยวนะเราเที่ยวตรงนี้นะ จะเกิดขึ้นใหม่มากมายเลย เพราะว่ามันบรรยากาศดีนะไม่มีภูเขาเห็นไหมภูเขาด้านหน้าอย่างเงี้ย นะครับ นะครับ อยากจะให้ เอฟ ซี ดูยาวๆ นะครับดูยาวๆไป นะครับ Winya ว่า เดี๋ยวนี้อะไรมันก็แพงนะครับเนาะแพง ทำมาหากินก็ลำบากขึ้นนะครับพี่น้องขอพูดตรงๆหน่อย ทำงานใครมีงานทำก็ทำไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนคิดทำอะไรนะ ช่วงนี้ นะครับ ครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากอยากให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศ คือไม่ต้องไปเครียดนะครับ ปล่อยวางในสิ่งที่มัน มันที่หนักอกหนักใจอย่านำอย่าเก็บมา เปลืองให้สมองเรานะครับปล่อยวาง ถ้า เหนื่อยๆเบื่อๆไหนๆก็ลองมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ดูนะมานอนค้างคืนกางเต็นท์นอน รับบรรยากาศดีๆจากเขื่อนอุบลรัตน์ดูนะครับ อ่ะถึงเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับถึงตัวตลาดได้ก็เข้าตัวตลาดแล้ว นี่คลิปมันจะยาวเดี๋ยว Winya ก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป Winya จะ พาเข้าไปดูในเขื่อนอุบลรัตน์ดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะถนนหนทางที่เขาสร้างอยู่มันเป็นยังไงถึงไหนบ้างแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปติดตามดูนะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ